นายลวรณแสงสนิทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำใครที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอะไรเลยเตรียมตัวนายลวรณย้ำนายอุตมะยังทำหน้าที่อยู่พร้อมเสนอเงินเข้าบัตรคนจนเคาะวันนี้ในที่ประชุมครม.พร้อมทราบผลอนุมัติทันทีเพราะทางกระทรวงการคลังมีฐานข้อมูลอยู่แล้วเช็คความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้วรอเพียงเวลาจ่ายเงินเท่านั้น กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน และผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจน รวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮา ก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยว่าบัตรคนจนยังคงอยู่และยังเยียวยาอยู่ในกลุ่มสุดท้าย ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลืออะไรเลย โดยนายอุตมะยังดำรงตำแหน่งอยู่ และยังดำเนินตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่เพราะฉะนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้จะมีการเคาะเงินเข้าบัตรคนจนแน่นอน โดยนายอุตมะพร้อมกับปลัดทั้ง10กระทรวงจะเข้าหารือทั้งในเงินของกลุ่มเปราะบางและบัตรคนจนแต่เงินกลุ่มเปราะบางนั้นเคาะออกมาแล้วส่วนเงินเข้าบัตรคนจนเคาะทั้งสองอย่างในวันนี้ครั้งเดียวเลยโดยนายอุตมะได้กล่าวก่อนหน้านี้ว่า ตนยังทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่อย่างสม่ำเสมอและในการประชุมครม.ในครั้งนี้ตนจะเข้าร่วมประชุมด้วยพร้อมจะเสนอมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะกลุ่มสุดท้าย9ล้านคน โดยทางกระทรวงการคลังได้ตีโจทย์แล้วว่าจะให้เท่ากันทั้งหมดคือ 3,000 บาทหากจะให้มากกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่หากจะช่วยเหลือได้ดีมากกว่านี้คือเพิ่มจำนวนคนรับเงินจะดีกว่า และหนึ่งในงบประมาณในชุดนี้ก็คือเงินในจำนวน1ล้านล้านบาทนั่นเองนะครับและหนึ่งในการประชุมครม.ในครั้งนี้ ก็จะได้มีการประชุมหารือแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับกลุ่มที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอะไรเลย ซึ่งมีจำนวนกว่า 1.2 ล้านคน ว่าจะได้รับเงินและจะช่วยเหลืออะไรได้ และการช่วยเหลือได้วันไหน ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้หารือกับกระทรวงพม.เรียบร้อยแล้ว ถึงแนวทางช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางกว่า 9 ล้านคน และได้สรุปในหลักการแล้วว่าจะได้รับ 3,000 บาท และใครที่ได้รับเงิน 5,000 บาทไปแล้วจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ เพราะในหลักการต้องช่วยเหลือ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้น ก็คือ 1 บัตรประชาชนต่อ 1 สิทธิ์นะครับ และถ้าหากวันนี้มีการประชุมออกมาแล้ว ทางช่องของเราก็จะรีบมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทันทีนะครับ ครับและนี่ก็คือข่าวสารสำหรับมื้อนี้นะครับจังใดจังใดทางช่องของเฮานะครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจ ให้มาตรการต่างๆ ที่มีการเสนอเข้าครม.นะครับให้มีการได้อนุมัติบ่ว่าจะเป็นเงินต่างๆนะครับที่จะออกมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หรือว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับจังใดก็มาเอาใจรุ่นซอยกันนะครับสำหรับมาตรการที่จะนำเสนอเข้าครม.ขอให้มีการอนุมัติโดยเร็วไวนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทั้งช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ สำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็จะต้องขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ